อ่ะ <coughs> กับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC เนาะ วันนี้ ตามรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือครับพี่น้อง FC ครับ พ่อขายเกลืองวดที่ผ่านมา
พ่อขายเกลืองวดที่ผ่านมาสวัสดีค่ะ พ่อขายเกลืองวดที่ผ่านมาค่ะ เอาที่62ค่ะ แล้วต่อกันเพราะว่าเราปล่อยไปที่92แต่ว่าเราให้เขียนเป็น62นำค่ะท่านผู้ชม สำหรับพ่อขายเกลืองวดนี้ก็สิเป็นแบบใดเขาก็มารูปแบบใดเขาก็บ่รู้เนาะค่ะต้องชมเราค่ะในงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม
แมน
งวดที่ผ่านมาพ่อขายเกลือค่ะ วิ่งมาที่129เน้นให้เน้นไปที่2ตัวอย่าง เน้นไปที่2
ขอเชิงเลยวิ่ง
แมน เราไปวงกลมที่92เลยค่ะท่านผู้ชม
ขอเชิง
เราไปวงกลมที่92แต่ว่าเราว่า92อาจจะเป็น62เราก็เลยให้เขียน62ไปข้างล่างก็คือเข้าที่62ค่ะ
แล้วก็ย้ำอยู่ด้วยเนาะระวังปิ่น
แมน
กลับหัวเด้อระวังที่เก่ากลับหัวเด้อเด้อ
ก็คือ เข้าตัววงเลยค่ะท่านผู้ชม เข้าตัววงเลยคือวงที่92 62นี่เลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเราวง92แล้วก็52สำหรับแนวทางพ่อขายเกลือค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมา
แมน
ตามต่องวดนี้ค่ะท่านผู้ชมตามต่อ
กำลังเดินดีเนาะ
กำลังเดินดีสูตรกำลังเดินดีคันสูตรรุดแล้วเราก็เปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชมเปลี่ยนสูตรใหม่
กำลังเดินดี
เพราะว่า
รัฐบาลไทยพ่อขายเกลืองวดวันที่1ตุลาคม2567ครับพี่น้อง
แมน
FC
เอากะมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเราจะปล่อยไปทางใดสายใดเนาะค่ะเนาะ
ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
แมน
เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้องนายพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ กำลังเดินดีเลยพี่น้อง เลขวิ่งกับว่ารู้จักเทื่อด้วยเนาะ
นึกวิ่งกับบอลลูดค่ะ
ผู้ใดมัก
แต่ว่าเราเน้นไปตัวใดก็คือมันออกตัวนั่นแหม เพราะว่าเราเอาสูตรที่เป็นสูตรเด่น ที่เป็นสูตรเด่นของเรา มาเป็นเลขเด่นเลยค่ะท่านผู้ชม คือ3สูตรก็จะได้3ตัว บ่แม่นอัดสูตรเดียวแล้วก็ไปบวกไปหารลบกันไปได้ค่ะคือคนละสูตรกัน
คนละสูตรมาบวกใส่กัน
แม่นเรามาจับใส่กัน ค่ะสำหรับแนวทางพ่อขายเกลือบนกันล่างค่ะท่านผู้ชม
บนกันล่างที่
แมน โทรหาพ่อขายเกลือดู
สัมผัสสดๆพี่น้องเดี๋ยวฟังจากปากพ่อขายเกลือบนพี่น้อง
สัมภาษณ์สดเลยค่ะ
FC ทุกท่าน
ได้ยินข่าวว่าเราได้หลายเติบเลยค่ะท่านผู้ชม
โอ้ เราหัวเตือนหัวเตือนอยู่พี่น้อง
เราเน้นไปที่52กับ92เนาะ แล้วก็ไปกลับหัวที่62
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็มาลุ้นกันค่ะ มาฟังจากปากเราว่าเราจะได้หลายสำใด เราหมานสำใดตั้งแต่หวยออกวันที่16วันบ่แอด
แม่น
วันที่16เขายังทันได้ลงเลขไทยนะคะท่านผู้ชมเพิ่งได้ลง
<laughs>
<laughs> เพิ่งได้ลงรัฐบาลไทยมื้อนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ โอนมาให้ค่าปากกาค่าน้ำห้อนค่าน้ำซ่าเจเยี่ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
บางคนก็มาค่ากาแฟขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับท่านใดให้กินกาแฟกินกาแฟวินเลยค่ะมื้อนะ
ฮะ
กาแฟเลยมื้อนะ
กินกาแฟเลยเจ ขอบคุณขอบคุณ FC บ่ว่าสิมาทั้งช่องสองช่องช่างบ่ว่าสิมาทั้งแอดเองบ่ว่าสิไปทั้งหาเจเอียงก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ผู้เพิ่น
เพจป้อมค่ะท่านผู้ชม
เออ
เพจป้อมจะเป็นรูปแนวทาง ของเจ๊เอี้ยง
เออเดี๋ยวจะพอได้แป๊บนึง
ส่วนมากเราจะมาทางช่องของเอื้องอินกง
อืม
เอื้องออ่างสองตัวค่ะ
อืม
เอื้องอินกงคือเพจหลักของเขาคือเอื้องอินกง
อืม
แล้วก็จะมียายเอี้ยงคือเก่า
อืม
ยายเอี้ยงคือเก่าแล้วก็จะมีเจ๊เอี้ยง Channel
อืม
สามช่องทางค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าที่เป็นปลอมนี่คือยายเอี้ยงอินยายเอี้ยงคือเก่าแล้วก็เอื้องอินกง
อืม อืมระวังเพจปลอม
ที่ปลอม ระวังค่ะเบิ่งที่หัวข้อเบิ่งที่ชื่อดีๆเลยค่ะเอื้องอินกงแล้วก็ยายเอี้ยงคือเก่าแล้วก็เจ๊เอี้ยง
อืม
Channel
อืม
เพราะว่ามันสิมียายเอี้ยงพารวยเจ๊เอี้ยงพารวยอะไรอย่างแบบนี้บ่แม่นค่ะบ่มี
เพิ่นบ่เคยใส่ผ้ารวยจักเทื่อได้พี่น้องเจยัง
แม่นแล้วก็บ่เคยเชิญให้เขาลิงก์เข้ากลุ่ม
อืม
ค่ะบ่มีคือปล่อยหน้าโปรไฟล์บ่อยหน้าเฟซแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
อืมไม่มีการเรียกเข้ากลุ่ม
แม่นเป็นสมาชิกก็บ่มีค่ะท่านผู้ชมบ่มี
อืม อืม
พ้อกันตรงๆทางนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพ่ออู้อู้ เดี๋ยวจะพ่อด้วย พ่อ พ่อเสียงขึ้นคอเสียพ่อ
เปิดลำโพงไป
เปิดแล้วไปเนี่ย
เจียมแล้ว
โอเคมาแล้วพ่อ
แล้ว
สวัสดีพ่อขายเกลือครับพี่น้อง FC สัมภาษณ์สดๆเพราะว่าบ่ได้อยู่ไกลกันเพิ่นอยู่ไกลได้พี่น้อง แนวทางที่สายวิ่งไม่เคยหลุด
ค่ะ
มาเป็นปีเลยนะพ่อเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อขายเกลือ
จ้า
จ้าแล้วว่า
ว่าจังไหนนอได้เยอะบ่พ่อ
คือว่า5,000เป็นหมื่นบ่ได้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง สองตัว5,000บ่พ่อ
แค่นั้นล่ะ
ไอ้ยา 5,000ก็บ่แม่นเงินหน่อยๆเด้อพี่น้องคูณเบิ่งพี่น้อง FC บ่ธรรมดาบ่สิเอาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
เกือบแล้ว
ยังคือว่าเกือบ
รอบนี้แหละมันจะเข้า
ไอ้ยะ
รอบนี้บ่พ่อ
อืม
อ๋อสิได้เตรียมทาก่อนจัน
คือว่าไปจองป้ายแดง
อืม
เสือป้ายแดงอีกแล้ว
โอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป
ได้เห็นสูตรไว้เป็นพ่อ
แล้ว
อ๋อจังละไป
นะ
จังละไป
แล้วตั้งแล้ว
โอเคค่ะ
วันนี้สาวเขียนแขนเลยเจ้ เลขวิ่ง
มาสายวิ่งเลยพ่อ
617
วิ่ง6
6
วิ่ง 1
1
7
วิ่ง 7
วิ่ง 7จับคู่
75
75
75
8
แล้วก็ยังพ่อ
78
78โอ้ก็ตรงใจแต่พ่อ
78
71
71
72
เฮ้ย
72
61
61
61
81
81
81
แค่นี้
แค่นี้
โอ้ยเนาะอยู่
เท่าเก่าค่ะท่านผู้ชม
วงกลมไปที่เลขวิ่ง
วิ่งไปที่7
วิ่งไปที่ 7 สังเกตเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดจักเทื่อมานี่เป็นปี2ปีเลยเด้
วิ่งไปที่7 โอ้ ค่ะ สังเกตหลักค่ะท่านใดที่มีหลักอยู่แล้วค่ะกับมาเบิ่งของพ่อขายเกลือค่ะ
วิ่งไปที่7
จับคู่
จับคู่ ขอตัวเด่น
71
71
71
61
61
61ไอ้ยังสองคู่แข่ง
เอาอีกบ่พ่อ
นี่ละแค่นี้แหละ
สองตัวแคนๆนี่แหละเนาะ
แค่นี้แหละแล้วเสียแขนเลยพี่น้อง อ่ะย้ำอีกแค่นึงพอนะ
อ่ะ
จ้ะ
รูปแบบแนวทางก็คือพี่น้อง FC
เบิ่งเลยค่ะ
ย้ำให้เบิ่งพี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อขายเกลือวันที่1ตุลาคม2567ครับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ ระวัง6เป็น 9นะคะ
วิ่งจะมี6มี1มี7มันว่าพ่อ
จ้ะ
เน้นที่7
เน้นที่7
จับคู่จะเป็น75 78 71 72 61 81วงกลมอยู่ที่71 61แม่นป่ะพ่อ
เออ
โอ้ชัดเจนพี่น้อง FC
61นี่ก็ระวัง91นะพ่อเนาะ
เออระวังนะ
คือวัดว่าหันนะจี
ยุบมาต้องหันลา อันตราย
แมน
งวดว่าหันวงกลมให้92ระวัง62ได้ระวังออกอีหลีพี่น้อง
หันจับลงแล้ว มันจังไรยังวะ
บักกลับหัวเลยบอกว่า
ครับหัว
<laughs> เลข6กันจังไรบอกพ่อ
6กับ9เนี่ยมันหนีกันบลอดอีหลีนะพ่อเนาะ
มันตัวเดียวกันมันสิค่อยมันสิเฟียกันอยู่นี่แหละ
หากคนไปเก้าหลายๆมันก็สิกลับหัวนะพ่อ
ก็ยังว่าระวังระวัง
ถ้าผู้ใดไปสายหัวหลายๆก็ตีลังกามาเป็นเก้า
นั่นแหละ
อันนี้คือรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือครับพี่น้องกำลังฮอตกำลังดัง รูปแบบแนวทางก็คือวิ่งไม่เคยหลุดมานี่เป็นปีบ่แม่นว่าหน่อยๆปีกว่าซ้ำเนี่ย วันนี้วิ่งไปที่7
บน กันล่าง
กันล่างด้วย
บนกันล่างด้วยค่ะ
จับคู่75 78 71 72 61 81เน้นไปที่71และ61ระวัง91พี่น้อง FC ครับ
ค่ะ ระวัง6กับ9เป็นตัวเดียวกัน พ่อไปหาลอตเตอรี่ไว้ละไป
เรียบร้อยแล้ว 71
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง FC ระวังเพจปลอมนะพี่น้อง FC เนี่ยเด้อ ระวังเพจปลอมครับแอดไม่เคยวางลิงก์เด้อพี่น้องเด้อนี่ ขึ้นอยู่นี่ละกำลังไหลเรื่อยๆขึ้นอยู่นี่ อ่ะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับ
จ้า
อ่ะพี่น้องสังเกตที่ดีครับกำลังอยู่ในคอมเมนต์นี่พี่น้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับเด้อไม่มีการลงแบบนี้จักเสีย
ลงลิงก์บ่เคยแอดบ่เคยทักไปหาไผค่ะท่านผู้ชม
นี่กำลังเพิ่นกำลัง
คำว่าเพจปลอมเนี่ยบางคนก็สิบ่เข้าใจว่าคือเป็นรูปของแอดอยู่หรือเป็นรูปเจ้เอี้ยงอยู่
ลง
เพิ่นก็เอารูปเขาเนี่ยค่ะไปวางไว้
ที่เป็นรูปแอด
แม่นแต่ว่าพื้นหลังก็คือเป็นชื่อของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ที่เป็นรูปแอดห้อง VIP นี่พี่น้องเจ๊น้อยอหย่างลงล้อหมุนนี่อย่าไปหลงเสียนะพี่น้องบ่แม่นแนวทางของแอด
ค่ะ ค่ะ
กำลังขึ้นอยู่ในตอนนี้แหละพี่น้อง FC แจ้งข่าวด่วน
ค่ะ
เพจปลอมหลายพี่น้อง
เพจปลอมเยอะค่ะ
พี่น้องอย่าไปหลงเชื่อบล็อกได้บล็อกโหลดพี่น้องแนวนี้
อาจจะเข้าไปแล้วอาจจะล่อให้เขาเสียเงินเสียทองแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
แมนครับพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณขอบคุณ
มาเบิ่งของพ่อแล้วครับแคปหน้าจอของพ่อขายเกลือไว้ค่ะท่านผู้ชม
ขนาดไลฟ์สดมันยังขึ้นมาอยู่เนาะโอ้ ขี้ไหลลีในพวกนี้เนาะ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ6สายวิ่ง6 1 7จับคู่75 78 71 72 61 81เน้นอยู่ที่71และ61
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวใดตัวที่เราวงมีความสามารถมาได้คือกันค่ะท่านผู้ชมบนกันล่างค่ะท่านผู้ชมมองไปที่หลักของเราท่านใดที่มีหลักเด่นๆหลักเด่นๆหลักดีๆค่ะท่านผู้ชมหรือว่ามีหลัก
รูปแบบแนวทาง
ที่มันเป็นเลขดับตัดออกได้มีความสามารถตัดออกได้ตัดออกค่ะจะเหลือน้อยๆตัว สายวิ่งเนาะ
โชคมันลำรวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านแจ้งข่าวอีกรอบครับระวังเพจปลอมระวังแอดพวกแอดสองคนบ่ว่าสิเป็นเจเอียงบ่ว่าสิเป็นทั้งแอดเองอาจารย์เหลี่ยเองไม่เคยไป
เนี่ย อาจารย์แร่
ตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้ออย่างเพียงกับกดไลค์กดแชร์บ่มีการว่าเรียกเข้ากลุ่ม
แม่
กดเข้านั้นกดเข้านี้พี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด เพราะว่า หลอกลวงหลายครับพี่น้องบอกกันตรงๆหลอกลวงหลาย วนลวงเขาหลายเสมอนี่
แม่น
มาทุกช่องทาง
เอาเฮ็ดได้ว่าเอารูปเขาไปนั่งไว้แล้วคนก็เขียนชื่อเพิ่นแบบนี้เฮ็ดได้หรือค่ะ
โปรดระวังนิดนึงนะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณ ไม่เคยไปตอบคอมเมนต์หรือไม่เคยเอื้อนพี่น้องเข้ากลุ่ม
แม่น
เดี๋ยวแอดจะลงเบอร์โทรให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีหยังก็โทรสอบถามกันเอา โชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับ
ค่ะ